อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันธรรมกับดิฉันกรกนกเตมีเจตค่ะ ยกย่องพ่อค้าหมูเร่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เก็บเงินคืนเจ้าของ 90,000 บาท นายปรีชาใจเพชรในอำเภอแม่สอดได้มอบกิตติบัตรแก่นายสิทธิชัยเตจาอายุ 22 ปี ชาวอำเภอแม่สอด อาชีพขายหมูเร่ตามงานวัด หลังจากที่นายสิทธิชัยและมารดา เดินออกจากบ้านมาบริเวณหน้าศาลเจ้าพะวอ ชุมชนบ้านเหนือ ซึ่งพบเงินสด1ปึกจำนวน 90,000 บาทตกอยู่ และได้มอบให้กับเจ้าของ นั่นก็คือนายนพดล มั่งปั่น อายุ 58 ปี อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลแม่กุ จนมีการรายงานถึงความดีของนายสิทธิชัย ทราบถึงฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด ถึงความดีที่ได้กระทำลงไป ค่ะ เราจะไปฟังคติธรรมจากพระคุณเจ้ากันค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร จากข่าวนั้นเราจะเห็นได้ว่าสังคมปัจจุบันนี้แม้จะมีการแข่งแย่งกันอย่างมาก แต่ณมุมหนึ่งของสังคมก็ยังมีคนดีที่ทำให้สังคมดูสวยงามน่าอยู่ขึ้น ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าความดีนั้นไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ยากเลย เพียงแค่เราลงมือกระทำมันเท่านั้นเอง เจริญพร
กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าค่ะสำหรับคติธรรมและในช่วงนี้เวลาของทันข่าวทันธรรมได้หมดลงแล้ว กลับมาติดตามรับชมกันได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
พันโทพิบูลและคุณมุกดาภูลสวัสดิ์ คุณพีระและคุณเปรมจิต ศรีสินธร คุณชัยสิทธิ์ และคุณอาภรณ์ ชัยสุวรรณ มีจิตศรัทธาบริจาคปัจจัยจำนวน1กองทุน 1,000 บาท โครงการรัก WBTV ร่วมอุปถัมภ์ทำบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพื่อไม่ให้ WBTV จอดำ ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2557 สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134